ตำนานโลกแห่งจิตวิญญาณ บทที่ 29 สถาบันสื่อไหลเค่อ ฮัวจานจี้ตั้งตารอสิ่งนี้มากกว่าทักษะคุณสมบัติเสริมความแข็งแกร่งที่ถึง 25 คะแนนนี่คือทักษะเพิ่มเติมจิตวิญญาณ 50 คะแนน เขาไม่รู้ว่ามีใครแซงหน้าเขาและไปถึงเร็วกว่าเขาไหมท้ายที่สุดเขาอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็หยุดเวลาไว้และไม่ได้เปลี่ยนจนกว่าเขาจะออกไปไม่เป็นไรในเวลานี้ คนแรกที่ไปถึง 50 คะแนนของพลังจิตวิญญาณจะมีโอกาสเพิ่มอีก2 ครั้งในการดึงและโอกาสที่จะดึงคุณสมบัติพิเศษและหายากจะเพิ่มขึ้น ทักษะเพิ่มเติม 1 พลังจิตเพิ่มขึ้น 10% ซึ่งไม่รวมอยู่ในคุณสมบัติพื้นฐานและใช้ได้เฉพาะในการสมัครเท่านั้น ทักษะเพิ่มเติม 2 ขยายความจุของทะเลวิญญาณ 20% พิเศษ ทักษะเพิ่มเติมที่ 3 การสัมผัสทางจิตวิญญาณสามารถถ่ายทอดพลังทางจิตวิญญาณของตนเองไปยังผู้อื่นได้ ทักษะเพิ่มเติม 4 แบ่งปันวิญญาณแบ่งปันผลของพลังวิญญาณของตนเองในระยะหนึ่งเฉพาะประเภทที่ไม่ใช่การต่อสู้หายาก ทักษะเพิ่มเติม 5 การป้องปรามสร้างความตกใจทางจิตใจด้วยพลังจิตซ้อนทับ 50% ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกถึงการบีบบังคับทางจิตที่ครอบคลุม สามารถใช้ได้ในระยะที่กำหนดและยังใช้กับเป้าหมายเดียวได้ด้วย เมื่อใช้กับเป้าหมายเดียวทรงพลังกว่าพิเศษและหายาก 5 ตัวเลือกซึ่งแต่ละตัวเลือกยังทำให้ผู้คนต้องอิจฉา แต่เขาสามารถเลือกได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ระเบิดจิตวิญญาณที่เขาเลือกก่อนหน้านี้เมื่อเขามีพลังจิตพื้นฐาน 25 คะแนนนั้นพิเศษและหายากแต่ตอนนี้เขาเห็นทักษะพิเศษและหายากแล้วและมันยังสามารถใช้ในการต่อสู้จริงได้ ในการต่อสู้จริงกับสิงโตทองสามตาฮั่วจ้านจี้ใช้ทักษะทางจิตน้อยที่สุดเพราะไม่ว่าจะเป็นการกระแทกทางจิตหรือการระเบิดทางจิตถ้ามันตกลงบนสิงโตทองสามตามันจะทำให้เกิดการปะทะกับเขาโดยไม่มีข้อยกเว้น แต่นั่นเป็นเพราะพลังจิตของสิงโตทองสามตานั้นแข็งแกร่งเกินไป เมื่อพิจารณาจากการใช้งานของเขาเมื่อเขาไม่มีความสามารถในการต่อสู้จริงทักษะทางจิตยังคงใช้งานได้ง่ายมากเป้าหมายของทักษะยับยั้งนี้จะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มก็ได้ หลังจากการเลือกทักษะเพิ่มเติมของฮั่วจ้านจี้เปลี่ยนจาก3ทางเลือกเป็น5โดย2ในนั้นเป็นคุณลักษณะทางจิตวิญญาณ หากกล่าวว่าเคล็ดวิชาปีศาจสวรรค์ทำให้เขามีความมั่นใจที่จะเป็นนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเค่ออย่างแท้จริงตอนนี้เขามีรากฐานที่จะกลายเป็นน้องใหม่อันดับหนึ่งในชั้นเรียนนี้ เมื่อเปิดใช้การสำรวจทางจิตวิญญาณแม้ว่าเขาจะได้พบกับสัตว์ร้ายหมื่นปีอีกครั้งเขาก็จะไม่กังวลอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกับเมื่อ2 ปีที่แล้วความสามารถในการบินของเขานั้นต่างกันเหมือนฟ้ากับดิน การสำรวจทางจิตถูกปลดปล่อยและภายใน2 กิโลเมตรทุกอย่างอยู่ในการรับรู้ของเขา แม้ว่าสิงโตทองสามตาจะไม่ได้บอกทิศทางที่จะไปแต่ฮั่วจ้านจี้ก็ไม่ลังเลและออกเดินทางไปในทิศทางเดียว เขารู้ว่าตราบใดที่เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณเขาจะสามารถหาทิศทางที่ถูกต้องได้ในเวลาอันสั้น ไม่นานหลังจากที่ฮั่วจ้านจี้จากไปแสงสีทองก็กระพริบและร่างสีทองก็ปรากฏขึ้นณสถานที่ที่เขาเพิ่งหยุด ร่างสีทองค่อยๆชัดเจนขึ้นและมุมปากก็ยกขึ้นเล็กน้อยจ้านจี้เจ้าต้องทำงานหนักเพื่อที่จะสะสมภูมิหลังเพิ่มเติมสำหรับเจ้าเราจึงสามารถโน้มน้าวใจคนเหล่านั้นในวงล้อของเทพเจ้าได้ อย่างไรก็ตามใครทำให้เจ้าเป็นลูกชายของข้านี่เป็นสิ่งที่เจ้าได้รับจากการทำงานหนักเช่นกัน การระบุทางวิญญาณนี่คือหอกยาวสองแฉกซึ่งถูกผนึกไว้ยิ่งอัดฉีดพลังเข้าไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถทำลายผนึกได้มากเท่านั้น ในที่สุดฮั่วจ้านจี้ก็พบทิศทางที่ถูกต้องเพื่อออกจากป่าชิงโตและในขณะที่เขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเขาใช้หอกไม้ในมือทดสอบทางจิต ผลการประเมินนั้นเรียบง่ายแต่เขามีความรู้สึกเสมอว่าหอกไม้นี้ควรจะแตกต่างออกไป ท้ายที่สุดเขาได้ต่อสู้กับอาจารย์สิงโตทองสามตามา2 ปีแล้วและเขาใช้มันตลอดเวลาแม้ว่ามันจะทำจากไม้แต่ก็ไม่เสียหายเลยและแน่นอนว่าไม่ธรรมดา เขาแค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะสามารถปลดผนึกของมันได้คุณภาพที่แท้จริงของมันจะเป็นอย่างไร ระหว่างทางฮั่วจ้านจี้ยังพบกับการโจมตีของสัตว์วิญญาณในป่าชิงโตนั้นหนาแน่นเกินไป แม้จะได้รับคำแนะนำจากการสำรวจทางวิญญาณเขาก็สามารถแสวงหาโชคดีและหลีกเลี่ยงโชคร้ายได้แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามฮั่วจ้านจี้เลือกที่จะวิ่งให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้และถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะทำให้สัตว์วิญญาณหมดสติก่อนที่จะวิ่ง สิงโตทองสามตาสอนเขามา2 ปีครูคนนี้เป็นสัตว์วิญญาณเขาจะฆ่าสัตว์ร้ายได้อย่างไร2 วันต่อมาเมื่อเขาเดินออกจากป่าที่สัตว์วิญญาณอาศัยอยู่ในที่สุดป่าทึบก็หายไปและที่ราบขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ด้วยน้ำตาที่ไหลอาบใบหน้าในที่สุดเขาก็ออกมายังมีเวลาอีก18 ชั่วโมงก่อนที่จะไปรายงานตัวที่โรงเรียนสื่อไหลเค่อ หลังจากนั้นอีก2 ชั่วโมง ในที่สุดเขาก็พบกับกลุ่มนักเดินทางที่ผ่านไปและถามทิศทางของเมืองสื่อไหลเค่อ ในช่วง2 ปีของการฝึกอบรมกับสิงโตทองสามตาเขายังถามสิงโตทองสามตาเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรงเรียนสื่อไหลเค่อเพราะนี่คืองานหลักของเขา สิงโตทองสามตาบอกเขาว่าในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัวโรงเรียนสื่อไหลเค่อก่อตั้งขึ้นเมื่อ 10,000 ปีก่อน และสื่อไหลเค่อแปลว่าสัตว์ประหลาดในภาษาจีนโบราณคือสถาบันสร้างสัตว์ประหลาด คำขวัญของโรงเรียนยุคแรกสุดของโรงเรียนสื่อไหลเค่อคือการฝึกเฉพาะสัตว์ประหลาดไม่ใช่คนธรรมดาและสัตว์ประหลาดตัวนี้หมายถึงอัจฉริยะ แม้แต่หัวหน้าของสำนักถังผู้ก่อตั้งสำนักคนแรกในแผ่นดินใหญ่ก็จบการศึกษาจากโรงเรียนสื่อไหลเค่อและนักเรียนรุ่นเดียวกับเขาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสื่อไหลเค่อเป็นครั้งแรก ในเวลานั้นมีเพียง7คนในโรงเรียนสื่อไหลเค่อในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไหลเค่อพวกเขาถูกเรียกว่า7สัตว์ประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อ เรื่องราวของสัตว์ประหลาดทั้ง7ของสื่อไหลเค่อแพร่สะพัดบนแผ่นดินใหญ่มาเป็นเวลานานและเรื่องที่โด่งดังที่สุดยังคงเป็นสามีภรรยาของหัวหน้าสำนักถัง ต่อมาแม้ว่าสำนักถังจะตกต่ำแต่สถาบันสื่อไหลเค่อก็ยืนหยัดและด้วยการพัฒนาของกาลเวลามันก็ค่อยๆกลายเป็นสถาบันอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนสื่อไหลเค่อมีตำแหน่งสำคัญบนแผ่นดินใหญ่และต้นตอของปรากฏการณ์นี้อยู่ที่การสู้รบในทวีปซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการปะทะกันระหว่างทวีปสุริยันจันทราและทวีปโต้หลัวเมื่อกว่า 4,000 ปีก่อน ในช่วงเริ่มต้นของสงครามเนื่องจากอาณาจักรทั้งสามของทวีปโต้หลัวไม่ร่วมมือกันทวีปโต้หลัวจึงเสียเปรียบและแม้กระทั่งถูกรุกรานโดยกองทัพของทวีปสุริยันจันทรา ในช่วงเวลาวิกฤตนี้คณบดีของโรงเรียนสื่อไหลเค่อได้ปีนขึ้นไปและเรียกผู้มีพลังระดับราชทินนามพรหมยุทธ์เกือบ60คนจากทั่วทวีปและตัวเขาเองก็กลายเป็นผู้บัญชาการของกองทัพทั้งสามชั่วคราว นำกองทัพไปเอาชนะกองทัพแห่งทวีปสุริยันจันทราและในที่สุดก็ได้รับชัยชนะรวมแผ่นดินใหญ่เป็นทวีปโต้หลัว หลังจากที่จักรวรรดิสุริยันจันทรายอมจำนนก็รอดชีวิตมาได้แต่กำลังทหารของมันอ่อนแอลงอย่างมากและไม่สามารถแข่งขันกับกองกำลังพันธมิตรของสามจักรวรรดิหลักในทวีปโต้หลัวได้อีกต่อไป การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้โรงเรียนสื่อไหลเค่อมีชื่อเสียงไม่เพียงเพราะโรงเรียนสื่อไหลเค่อรวบรวมราชทินนามพรหมยุทธ์ได้60คนแต่ยังเป็นเพราะคณบดีของโรงเรียนสื่อไหลเค่อกลายเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพทั้งสาม ทันทีที่เขาตอบรับราชวงศ์ของทั้งสามจักรวรรดิก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่านายพลเกือบทั้งหมดมาจากสถาบันสื่อไหลเค่อ ภายใต้การรวมเป็นหนึ่งเดียวของอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนสื่อไหลเค่อกองกำลังพันธมิตรของทั้งสามจักรวรรดิไม่เคยขัดแย้งกันอีกเลย ทั้งนี้เป็นเพราะการรวมพลังของทั้งสามจักรวรรดิเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในคราวเดียว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโรงเรียนสื่อไหลเค่อไม่ได้เป็นของประเทศใดๆอีกต่อไปแต่อยู่อย่างอิสระ โรงเรียนสื่อไหลเค่อได้ผลิตคณบดีที่ยอดเยี่ยมหลายคนต่อๆกันแม้ว่าสถาบันจะมีสถานะสูงในแผ่นดินใหญ่แต่พวกเขาไม่เคยเอาเปรียบเลยพวกเขาปฏิบัติต่อทุกประเทศด้วยทัศนคติเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นพวกเขาไม่เคยเป็นเจ้าของกองทหารส่วนตัวและแม้แต่ครูก็มีเก็บไว้จำนวนหนึ่ง โรงเรียนสื่อไหลเค่อเป็นสถาบันการศึกษามาโดยตลอดและไม่ได้นำวิกฤตใดๆมาสู่ประเทศใดๆดังนั้นไม่เพียงแต่จะอยู่รอดได้เท่านั้นแต่สถานะอันสูงส่งบนแผ่นดินใหญ่ก็มีอาจสั่นคลอนได้ง่ายๆจากประเทศใดๆโรงเรียนสื่อไหลเค่อตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ทางตะวันออกเฉียงใต้คือป่าใหญ่ชิงโตทางตะวันออกคือจักรวรรดิเทียนโตและทางใต้คือจักรวรรดิซิงหลัว อาจกล่าวได้ว่าเป็นที่ศูนย์กลางทางแยกของสามอาณาจักร ดังนั้นฮัวจ้านจี้ซึ่งออกมาจากป่าใหญ่ชิงโตกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ หลังจากวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่เป็นเวลา5 ชั่วโมงในที่สุดฮัวจ้านจี้ก็มองเห็นเมืองสื่อไหลเค่อซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่ โรงเรียนสื่อไหลเค่อสร้างขึ้นบนที่ราบซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่มีเมืองในตัวเองที่เรียกว่าเมืองสื่อไหลเค่อบนทวีปโต้หลัว เมืองสื่อไหลเค่อเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรมากกว่า2 ล้านคนอาศัยอยู่ที่นั่นและโรงเรียนสื่อไหลเค่อมีสิทธิ์ในการกำกับดูแลเมืองนี้อย่างเป็นอิสระและไม่ต้องเสียภาษีให้กับประเทศใดๆโรงเรียนสื่อไหลเค่อไม่ได้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสื่อไหลเค่อแต่อยู่ทางตะวันออกของเมืองสื่อไหลเค่อเพราะด้านนี้หันหน้าไปทางป่าชิงโต มีถนนทางตะวันออกเฉียงใต้และตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองสื่อไหลเค่อและการจราจรอาจกล่าวได้ว่าขยายไปทุกทิศทุกทาง ที่นี่ไม่เพียงเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสื่อไหลเค่อเท่านั้นแต่ยังเป็นเมืองการค้าที่สำคัญที่สุดที่ทางแยกของอาณาจักรทั้ง3แห่งของทวีปโต้หลัว เนื่องจากศักดิ์ศรีของโรงเรียนสื่อไหลเค่อกฎหมายและระเบียบในเมืองสื่อไหลเค่อจึงยอดเยี่ยม และการทำธุรกรรมที่นี่ไม่เพียงแต่ยุติธรรมเท่านั้นแต่ยังสร้างความมั่นใจอีกด้วย ดังนั้นเมื่อพ่อค้าจาก3อาณาจักรทำการค้าขายข้ามพรมแดนพวกเขาส่วนใหญ่จะเลือกทำธุรกรรมในเมืองสื่อไหลเค่อ ประตูทิศใต้ทิศตะวันตกและทิศเหนือของเมืองสื่อไหลเค่อสามารถเข้าและออกได้ตามต้องการและมีเพียงประตูทิศตะวันออกเท่านั้นที่เป็นของโรงเรียนสื่อไหลเค่อโดยเฉพาะ เมื่อเขามาถึงประตูตะวันออกของเมืองสื่อไหลเค่อฮัวจ้านจี้ก็หยุด พ่อค้าทั่วไปไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าทางประตูตะวันออกมีเพียงนักเรียนของโรงเรียนสื่อไหลเค่อเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าไปได้ ดังนั้นเมื่อฮัวจ้านจี้มาถึงประตูเมืองเขาก็หยุดทันที เจ้าบอกว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อสมัครเรียนเหรอ ยามที่เฝ้าประตูมองเด็กชายอย่างประหลาดใจที่ดูเหมือนเขาเป็นเพียงวัยรุ่น ฮัวจ้านจี้พยักหน้าและพูดว่าใช่ ยามพูดอย่างโกรธเคือง เจ้าสมัครชื่ออะไร เจ้าไม่ทราบเวลาลงทะเบียนของโรงเรียนสื่อไหลเค่อทุกปีใช่ไหม3 เดือนผ่านไปแล้ว อะฮัวจ้านจี้จ้องไปที่ทหารยามอย่างตกตะลึง รู้ไหมเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตายสำหรับงานที่โลกวิญญาณมอบให้เขา สร้างความประทับใจให้กับโรงเรียนสื่อไหลเค่อด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าและเข้าร่วมอย่างเป็นทางการและกลายเป็นนักเรียนอย่างเป็นทางการของโรงเรียนสื่อไหลเค่อเสียงเตือนดังขึ้นในขณะนี้ มุมปากของฮั่วจ้านจี้กระตุกมันไม่ยุ่งยากเกินไปเหรอ ระหว่างทางมาที่นี่เขายังคงคิดว่าไม่ว่าโรงเรียนสื่อไหลเค่อจะแข็งแกร่งเพียงใดข้อกำหนดสำหรับนักศึกษาใหม่ก็ไม่ควรสูงเกินไปด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาใกล้ถึงระดับ 40 จึงไม่น่ามีปัญหาในการสมัครเข้าเรียน เมื่อเขามาถึงที่นี่เขารู้ว่าความยากนั้นแตกต่างจากที่เขาจินตนาการไว้ อย่างไรก็ตามความตั้งใจของเขาถูกสัตว์ร้ายสีทองสามตาขัดเกลามานานแล้วและเขาตัดสินใจทันทีขออภัยข้ามาสายแต่ข้าเชื่อว่าข้าจะได้รับการตอบรับจากวิทยาลัยเป็นข้อยกเว้นเจ้าช่วยแจ้งอาจารย์ให้ข้าทราบได้ไหม ยามมองเขาด้วยความประหลาดใจมองเขาขึ้นและลง เจ้าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนี่คือโรงเรียนสื่อไหลเค่อ ฮั่วจ้านจี้ยิ้มเล็กน้อยและแหวนวิญญาณสีม่วงสามวงก็ปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขาพร้อมๆกัน ความมั่นใจมาจากความแข็งแกร่งทหารยามรู้สึกเพียงว่าที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแต่เป็นภูเขาตระหง่านที่มีการฝึกฝนฐานของวงแหวนสามวงเขาเซไปข้างหลังสองก้าวโดยไม่รู้ตัวเกือบจะล้มลง ทหารยามมองฮั่วจ้านจี้ด้วยความประหลาดใจแหวนวงที่3หมายถึงระดับ30เนื่องจากเขามาที่สถาบันสื่อไหลเค่อเพื่อลงทะเบียนเขาต้องมีอายุไม่เกิน12ปีในวัยนี้ พลังวิญญาณของเขาสามารถไปถึงระดับ30และเขายังคงมีวงแหวนวิญญาณ 3,000 ปีนี่สามารถเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอนแม้ว่าจะมีอัจฉริยะเช่นนี้ในโรงเรียนสื่อไหลเค่อแต่ก็ยังหายาก ข้ารบกวนเจ้าเชิญอาจารย์ที่รับผิดชอบการรับสมัครนักเรียนออกมาดูและให้โอกาสข้าได้ไหม ฮั่วจ้านจี้โค้งคำนับให้กับทหารยาม ทหารยามทำให้จิตใจของเขามั่นคงและพูดด้วยเสียงทุ้มเจ้ารอที่นี่สักครู่หลังจากพูดจบเขาก็เดินไปที่สถาบันทันที เขาเป็นเพียงทหารยามเรื่องแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถตัดสินใจได้จะดีกว่าหากขอให้อาจารย์ที่ดูแลการลงทะเบียนตรวจสอบดูมิฉะนั้นสถานศึกษาจะพลาดนักเรียนดีเด่นเช่นนี้ หลังจากนั้นไม่นานหญิงชราคนหนึ่งก็เดินออกมาพร้อมกับทหารยาม หญิงชรามีผมสีขาวผมหงอกของเธอขดเป็นวงบนศีรษะเธอสวมเสื้อคลุมสีขาวและเธอมีรูปร่างปานกลางสิ่งที่แปลกมากคือเธอมีดวงตาที่สว่างมากคู่หนึ่งและรูม่านตาสีดำก็เต็มไปด้วยแสง ทหารยามพาหญิงชราไปหาฮั่วจ้านจี้และพูดว่านี่คือท่านโจอี้ครูของชั้นเรียนน้องใหม่ของวิทยาลัยถ้าเจ้ามีอะไรจะพูดก็แค่คุยกับเธอ แหวนวงที่3อัคราจารย์วิญญาณเหรอโจอี้มองที่ฮั่วจ้านจี้ด้วยสายตาเย็นชา ครับสวัสดีอาจารย์โจฮั่วจ้านจี้กล่าวอย่างเคารพตามข้ามาโจอี้ทิ้งคำพูดไว้แล้วหันหลังกลับและเดินเข้าไป ฮั่วจ้านจี้รีบเดินตามรอยเท้าของเธอและเดินไปที่โรงเรียนสื่อไหลเค่อ